พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย วันนี้นะพี่น้องประชาชนทางคปท.ศปปส.กองทัพธรรม พี่น้องมวลชนคนดีของเราได้มาที่กระทรวงการต่างประเทศนะ เรามาด้วยภารกิจอะไรของประชาชนนะผู้รักชาติศาสน์กษัตริย์ เรามาก็เนื่องจากว่า นะมีเหตุการณ์นะเมื่อวานนี้นะทหารหาญของเรานั้นได้เหยียบกับระเบิดนะที่กัมพูชาเอามาวางไว้ในผืนแผ่นดินไทยนะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะ ซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นนะเป็นการนะรุกรานอธิปไตยไทยนะรุกรานชีวิตของคนไทย นะแล้วก็ผิด กฎที่ได้สัญญากันไว้ตกลงกันไว้ว่าจะไม่ใช้นะทุ่นระเบิดนะ มาวางไว้มาทำร้ายกันและกันอย่างนี้เป็นต้นนะ และแต่ว่า ทางกัมพูชานั้นก็ได้ทำผิดกฎผิดระเบียบนะที่ได้ตกลงกันไว้นะเอาทุ่นระเบิดมาวางไว้ในผืนแผ่นดินไทยอันนี้คือการรุกรานอธิปไตยไทยใช่ไหม แล้วก็ทำลายชีวิตของคนไทยใช่ไหม ก็ทำลาย ชีวิตของคนไทยเรานะทำลายร่างกายของคนไทยเราอย่างนี้เป็นต้นอันนี้มันคือความเลวร้ายนะที่ชัดเจนว่านะเขมรนั้นนะรุกรานผืนแผ่นดินไทยนะรุกรานมาทำลาย ชีวิตของคนไทยนะมาทำร้ายร่างกายของคนไทย หน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศเรามาที่นี่คือหน้าที่ของการกระทรวงการต่างประเทศนั้นจะต้องเรียกทูตเรียกเจ้าหน้าที่
ยังไม่ทำหน้าที่ปกป้องชีวิตของทหารหาญและประชาชนคนไทยเลยใช่ไหม เราจึงมากันที่นี่มากันที่นี่เพื่อที่จะให้ กระทรวงการต่างประเทศนั้น ได้ทำหน้าที่ ให้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีของประเทศไทยในการปกป้องอธิปไตยไทยในการปกป้องชีวิตของคนไทยใช่ไหม หน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศนั้น ถ้าท่านไม่ทำหน้าที่ในการรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทย ไม่รักษาชีวิตของคนไทย ไม่รักษาผืนแผ่นดินไทยไม่ทำประโยชน์ให้กับประเทศไทย นะก็ไม่จำเป็นต้องมีกระทรวงการต่างประเทศใช่ไหม ถ้าท่านไม่ทำหน้าที่ของท่านที่ถูกต้องที่เหมาะควรตามกฎหมายตามเกียรติตามศักดิ์ศรีนะที่กระทรวงการต่างประเทศควรทำเป็นสิ่งที่กำหนดไว้ในประเทศไทยของเราถ้าไม่ทำอย่างเร่งด่วนท่านก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบใช่ไหม ท่านก็ผิดจริยธรรมร้ายแรงด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็มาทักท้วงกระทรวงการต่างประเทศก่อนเพื่อนเลยใช่ไหม ถ้าท่านไม่ทำหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศไทยในการปกป้องอธิปไตยไทยปกป้องชีวิตของคนไทยปกป้องผลประโยชน์ของประเทศไทยก็เท่ากับท่านนั้นอวยเขมรใช่ไหม ท่านก็อวยเขมร ท่านก็ปล่อยให้เขมรทำชั่วไปโดยไม่ทักท้วงอะไรไม่ทำหน้าที่อะไรเท่ากับส่งเสริมให้เขมรนั้นลุกรานประเทศไทยต่อไปใช่ไหม ถ้าเป็นเช่นนี้ ท่านก็ควรจะเปลี่ยนชื่อกระทรวงการต่างประเทศนั้นเป็นกระทรวงเขมรใช่ไหม เปลี่ยนชื่อใหม่ดีกว่า นะกระทรวงการต่างประเทศของไทยนั้นควรจะกลายเป็นกระทรวงทาสเขมรใช่ไหม กระทรวงขี้ข้าเขมรใช่ไหม นะกระทรวงที่นะเขียนนโยบายเอาไว้ด้วยนะท่านควรจะเปลี่ยนชื่อซะถ้าท่านไม่รักษาชาติไทยไม่รักษาผลประโยชน์ของไทยไม่รักษาผืนแผ่นดินไทยท่านก็ควรจะเปลี่ยนกระทรวงว่าเป็นกระทรวงเขมรใช่ไหม เป็นกระทรวงรับใช้เขมรใช่ไหม เป็นกระทรวงทาสเขมรใช่ไหม แต่ท่านก็ควรจะเขียนนโยบายเอาไว้ด้วย นะติดไว้หน้ากระทรวงของท่านว่าถ้าเขมรต้องการผลประโยชน์อะไรกับประเทศไทยให้มาใช้ท่านได้เลยท่านรับใช้เต็มที่เลยใช่ไหม ท่านก็เขียนเอาไว้ให้ชัดเจนนะให้มันสอดคล้องกับพฤติกรรมของท่านใช่ไหม ก็เขียนเอาไว้ให้มันชัดเจนนะเขมรเขาจะได้มาใช้กระบวนมาใช้กระทรวงเขมรได้อย่างถูกต้องใช่ไหม ถ้าท่านไม่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยแล้วไปรับใช้เขมรท่านก็คือคนทรยศชาติใช่ไหม ท่านก็ไม่ควรจะอยู่ในกระทรวงต่างประเทศของไทยต่อไปใช่ไหม ถ้าท่านไม่ทำหน้าที่ท่านก็ไม่ควรหรอกนะไม่ควรที่จะมาอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศหรอกลาออกไปแล้วไปอยู่กับเขมรดีกว่าใช่ไหม อยู่ไปก็หนักแผ่นดินไทยใช่ไหม ท่านไม่ควรอยู่ไปหรอกหนักแผ่นดินไทยเปล่าๆถ้าท่านไม่ทำปฏิกิริยาอะไรไม่ทำหน้าที่ที่ถูกต้องที่เหมาะควร เรียนมาทำไม เรียนมาแล้วมารับราชการในกระทรวงการต่างประเทศไม่รู้หน้าที่อันควรแบบนี้ก็ไม่ควรจะอยู่ในกระทรวงต่างประเทศต่อไปใช่ไหม ตอนรับราชการก็บอกว่าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสน์กษัตริย์และทำประโยชน์ให้กับประชาชน ตอนสอบบรรจุเข้ามาตอนเลื่อนชั้นนะตอนปฏิญาณก็พูดดีนะแต่ตอนทำจริงๆทำตรงกันข้ามใช่ไหม ถ้าท่านทำตรงกันข้ามอย่างนี้ท่านอย่าอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศอย่าอยู่ในแผ่นดินไทยให้หนักแผ่นดินเลยใช่ไหม ประชาชนเสียภาษีจ้างท่านมาเพื่อให้ปกปักรักษาอธิปไตยของไทยปกป้องผลประโยชน์ของไทยใช่ไหม เพราะฉะนั้นท่านควรทำหน้าที่นี้ นะท่านควรทำหน้าที่นี้ถ้าท่านเป็นคนดีจริง ถ้าท่านเป็นคนดีจริงถ้าท่านไม่ได้เป็นคนชั่ว นะแต่ถ้าท่านเป็นคนชั่วเอาประเด็นนี้ก็แล้วกันเอาประเด็นว่า ถ้ากระทรวงการต่างประเทศตั้งแต่รัฐมนตรีลงมารวมทั้งผู้ดูแลรัฐมนตรีด้วยก็คือนายกรัฐมนตรีใช่ไหม ตั้งแต่ผู้รักษาการนายกรัฐมนตรีลงมาเลยกระทรวงการต่างประเทศจนถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ถ้าท่านเป็นคนดีจริง ท่านต้องทำหน้าที่ที่ดีของท่านในการปกป้องอธิปไตยไทยปกป้องชีวิตของคนไทยปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติเราด้วยการต้องรีบเชิญหรือว่าเรียกทูตของกัมพูชามาประท้วงอย่างรวดเร็วใช่ไหม มาประท้วงพฤติกรรมอันชั่วร้ายอันไม่ถูกต้องไม่ดีงามนะพฤติกรรมอันน่าเกลียดของกัมพูชาใช่ไหม ท่านต้องประท้วงพฤติกรรมอันน่ารังเกียจ อันไม่ถูกต้องของกัมพูชาอย่างรวดเร็วแต่อันนี้ปรากฏว่านะ รักษาการนายกรัฐมนตรีปรากฏว่าจะต้องตรวจสอบดูก่อนเป็นระเบิดเก่าระเบิดใหม่มันไม่จำเป็นว่าเป็นระเบิดเก่าระเบิดใหม่แต่มันเป็นระเบิดที่ทางกัมพูชามาวางไว้ในประเทศไทยใช่ไหม มันลุกล้ำผืนแผ่นดินไทยแล้วใช่ไหมทำลายชีวิตคนไทยแล้วใช่ไหม คุณต้องทักท้วงคุณต้องทำหน้าที่ของคุณ ไม่ใช่ ช้าอยู่อย่างนี้ช้าอยู่อย่างนี้ประชาชนคนไทยเขารู้เร็วกว่ารัฐบาลอีกใช่ไหม ถ้ารัฐบาลไร้น้ำยาแบบนี้คุณออกไปเสียดีกว่าใช่ไหม คุณจะอยู่ไปทำไมให้หนักแผ่นดิน คุณจะอยู่ไปทำไมให้ประชาชนเขาชิงชังรังเกียจ คุณจะอยู่ไปทำไมโชว์ความชั่วความเลวร้ายของคุณไปทำไมใช่ไหม คุณไม่ควรจะอยู่หรอกถ้าคุณจะชักช้าอยู่อย่างนี้อวยกัมพูชาอยู่อย่างนี้ ส่วนหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งเนี่ย ที่ประเทศกัมพูชาเขากล้ารุกรานแผ่นดินไทย ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีกำลังทหารน้อยกว่า เขามีกำลังเศรษฐกิจที่น้อยกว่าแต่ทำไมเขากล้ารุกรานแผ่นดินไทยเพราะมันมีคนไทยที่มีตำแหน่งใหญ่ๆบริหารประเทศนั้นเป็นไส้ศึกอยู่ใช่ไหม เขาจึงกล้ารุกรานแผ่นดินไทย มันชัดเจนที่สุดก็คือ คลิปทรยศที่หลุดออกมาของอุ๊งอิ๊งและฮุนเซนใช่ไหม อันนี้มันชัดเจนว่ามีนายกของไทยนั้นทรยศชาติใช่ไหม ทักษิณไม่ใช่นะบอกว่าฮุนเซนอยากได้อะไรบอกมาเลยจะจัดการให้ใช่ไหม แล้วก็บอกว่าทหารของไทยนั้นเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับฮุนเซนและองค์เองใช่ไหม มันชัดเจน ว่ามีนักการเมืองของไทยระดับผู้บริหารสูงสุดนั้น ทรยศชาติทรยศแผ่นดินใช่ไหม เขาจึงกล้ารุกรานแผ่นดินไทย ที่เจรจากันก่อนหน้านี้นั้น เขาต้องมั่นใจ เจรจากันต้องไม่รู้กี่ทีแต่ไม่ได้บอกให้ประชาชนรับรู้นะเจรจาอะไรกันบ้างเราไม่รู้ แต่ที่เรารู้ก็คือ กัมพูชาเขมรซึ่งมีกำลังทหารน้อยกว่าไทยนะมีเศรษฐกิจด้อยกว่าไทยกล้าลุกรานแผ่นดินไทยใช่ไหม ถ้าไม่มีคนที่มีอำนาจนั้นเอื้ออวยนะเขาไม่กล้าเด็ดขาดเลยใช่ไหม เขาไม่กล้า แต่นี่เขากล้าเราก็ว่าทำไมเขาถึงกล้าแต่แล้ว คนไทยก็ถึงบางอ้อ ว่าที่เขากล้านั้นเพราะมีผู้บริหารสูงสุดของรัฐบาลไทยนั้นไป เอื้ออวยไปเข้าข้างข้าศึกของเราใช่ไหม ด้วยกรณีคลิปอัปยศที่หลุดออกมาใช่ไหม นั่นแหละมันชัดเจน พอมันชัดเจนอย่างนี้เราก็ถึงบางอ้อว่า ทำไม ถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นและทำไมเมื่อทหารไทยเหยียบกับระเบิดของกัมพูชาที่มาวางไว้ในแผ่นดินไทยแล้ว ทางผู้รักษาการนายกรัฐมนตรีทางรัฐมนตรี ต่างประเทศทั้งเจ้าหน้าที่ต่างๆกระทรวงการต่างประเทศนั้นยังไม่รีบประท้วงอีกใช่ไหม มันมีอะไรแอบแฝงอยู่หรือไม่ พากันเดินหน้าทรยศชาติใช่ไหม ถ้าคุณไม่ใช่คนทรยศชาติ ไม่ใช่คนทรยศแผ่นดินจริง คุณต้องรีบเรียกทูตกัมพูชามาทักท้วงอย่างเร่งด่วนใช่ไหม เราก็จะตรวจสอบดู ว่าตกลงนายกรัฐมนตรีหรือรักษาการนายกรัฐมนตรีนารัฐมนตรีนาต่างประเทศนาผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนั้นเป็นคนทรยศชาติหรือเป็นคนรักชาติก็ดูจากการทำหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศว่าจะรีบทักท้วงประท้วงกัมพูชาโดยด่วนหรือไม่ใช่ไหม มันก็ดูกันตรงนี้แหละว่าเขาจะเป็นคนอัปยศ หรือจะเป็นคนกตัญญูเป็นคนปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทยอย่างแท้จริง วันนี้เราจึงมายื่นหนังสือมาให้ข้อมูลมาทักท้วงนะกระทรวงการต่างประเทศว่าถ้าท่านไม่ใช่กระทรวงทาสเขมร ถ้าท่านไม่ใช่กระทรวงทาสเขมรท่านก็ต้องรีบทักท้วงรีบประท้วงนะทางเขมรอย่างเป็นทางการโดยเร็วที่สุดใช่ไหม แต่ถ้าท่านเป็นทาสเขมรทาสฮุนเซนทาสฮุนมาเน็ต ทาสเขมรท่านเป็นผู้ทรยศชาติทรยศแผ่นดินเป็นพวกอกตัญญูเป็นพวกหนักแผ่นดินเป็นพวกไร้ปัญญาเป็นพวกไร้น้ำยาในการปกป้องชาติศาสน์กษัตริย์และประโยชน์ส่วนรวมของชาวไทยท่านก็จงชักช้าต่อไปใช่ไหม ชักช้าต่อไปให้ประชาชนไทยรู้ว่าท่านคือคนเลวระยำคนอัปปีที่สุดใช่ไหม ท่านก็จงชักช้าต่อไปช้าไปเรื่อยๆให้มันบรรลัยไปเรื่อยๆแล้วตัวท่านเองก็จะบรรลัยในที่สุดใช่ไหม ตัวท่านเองก็จะบรรลัยในที่สุดจากวิบากร้ายของท่านที่ท่านทำแล้วประชาชนไทยก็จะไม่ไว้วางใจท่านอีกต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางนักการเมืองที่ดูแลกระทรวงการต่างประเทศใช่ไหม เลือกตั้งคราวหน้านั้นจงดิ่งธรณีเลยใช่ไหม แต่ละวันแต่ละวันนั้นแทนที่จะสร้างผลงานที่ดีสร้างความดีสร้างผลงานที่ดีให้ประชาชนไทยได้ชื่นใจให้ประชาชนไทยได้ไว้วางใจอบอุ่นใจนั้นกลับไม่ทำแต่สิ่งอัปรีไปเรื่อยๆใช่ไหม ทำแต่สิ่งอัปยศไปเรื่อยๆใช่ไหม นี่คือสันดานชั่วของคนชั่วที่มาแทรกซึมในประเทศไทยใช่ไหม นี่คือข้าศึกตัวจริงเสียงจริงใช่ไหม ท่านจะเป็นข้าศึกตัวจริงเสียงจริงเป็นคนอัปยศเป็นคนอัปรี ท่านก็จงทำสิ่งที่เลวร้ายนั้นต่อไปชักช้าต่อไปอย่าได้รีบด่วนในการเรียกทูตกัมพูชามาทักท้วงมาประท้วงใช่ไหม แต่ถ้าท่านเป็นคนดี มุ่งหวังประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติรักอธิปไตยรักชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทยนั้นท่านต้องทำหน้าที่เรียกทูตกัมพูชามาทักท้วงมาประท้วงโดยด่วนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราประชาชนไทยก็มาสื่อสารให้กระทรวงการต่างประเทศนั้นได้รับรู้ประชาชนไทยเขาไม่ได้มีหน้าที่เหมือนท่านเขาเป็นเพียงประชาชนไทยแต่ก็มีหน้าที่ปกป้องชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทยตามบทบาทของประชาชนใช่ไหม เขายังกล้าหาญเลยใช่ไหม เขายังมีปัญญาใช่ไหม แต่ทำไมกระทรวงการต่างประเทศที่ขาดจังเลยใช่ไหม นักการเมืองที่ดูแลทำไมขี้ขลาดจังเลยใช่ไหม ทำไมอับปัญญาจังเลยใช่ไหม ท่านจงแสดงความจริงของท่าน ว่าท่านเป็นคนขี้ขลาด เป็นคนอับปัญญาหรือเป็นคนกล้าหาญเป็นคนมีปัญญาในการปกป้องอธิปไตยของชาติใช่ไหม ครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งในการพิสูจน์ กระทรวงการต่างประเทศว่าเป็นคนเช่นไรถ้าท่านเป็นคนดีเราก็จะส่งเสริมท่านใช่ไหม แต่ถ้าท่านเป็นคนชั่วคนอัปรีประชาชนไทยก็จะใช้กฎหมายกฎสังคมจัดการกับท่านจะเลย และวิบากร้ายแห่งความอกตัญญู นะอยู่ในแผ่นดินไทยนะได้รับผลประโยชน์จากประเทศไทยได้รับเงินเดือนได้รับความผาสุกจากประเทศไทยแต่ไม่ดูแลประเทศไทยทรยศประเทศไทยนั้นคนเหล่านี้ย่อมพินาศชิบหายได้รับหายนะใช่ไหม คุณจะต้องได้รับหายนะในชาตินี้ชาติต่อไปและชาติอื่นๆสืบไปถ้าคุณเป็นคนอกตัญญูแต่ถ้าคุณเป็นคนดีมีความกตัญญูทำหน้าที่ที่ดีคุณจะเจริญรุ่งเรืองในความอยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหม ประเทศชาติก็อยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหม อ้าวก็ส่งข่าวถึงกระทรวงการต่างประเทศนะเราเป็นเพียงผู้ชี้ทางเท่านั้นส่วนการเดินทางเป็นเรื่องของท่านพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อย่างนี้ประชาชนก็มาชี้ทางท่านเท่านั้นนะส่วนการเดินทางก็เป็นเรื่องของท่านว่าท่านจะเดินทางไปสู่ความเจริญของสังคมประเทศชาติความอยู่เย็นเป็นสุขของสังคมประเทศชาติหรือความหายนะของประเทศชาติความหายนะของประเทศชาติท่านก็ต้องหายนะด้วยใช่ไหม แต่ถ้าท่านไปสู่ความดีงามท่านก็เจริญประเทศชาติก็เจริญด้วยใช่ไหม อ้าวพี่น้องมวลชนคนดีทั้งหลายพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม รวมพลังคนดี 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 คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีนิพพานสุขเย้ ขอบคุณพี่น้องก็ดีทุกท่านครับ